สุขภาพของคนที่เกิดปีมะเมียนะคะคำพยากรณ์ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม 2567 มาดูว่าคนที่เกิดปีมะเมียมีเรื่องใดที่ต้องระมัดระวังในด้านสุขภาพบ้างนะคะ ได้มา3ใบเนาะ ใบแรกเลยแนะนำว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ ควรหมั่นออกกำลังกายแล้วก็ให้แพทย์ตรวจบ่อยๆ เพราะว่า มีโอกาสเกี่ยวกับโรคหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เรื่องของทางสายตาก็ยังคงจะต้องดูแลระมัดระวังเช่นเดียวกัน เป็น เรื่องของต้อหินต้อลมต้อกระจก แต่ว่ามันไม่ได้สาหัสอะไรมาก แต่ถ้าตรวจแรกๆเลยก็จะดีกว่ารักษาทันท่วงทีจะได้ไม่มีปัญหาในด้าน สุขภาพด้านนี้นะคะ คุณช่วงนี้คุณงานหนักมากเลยนะ ตั้งแต่กันยาถึงธันวานี่มีโอกาสที่งานหนักจนไม่ได้พักผ่อน ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ระมัดระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ หลอดเลือดอย่างเงี้ยค่ะ ยังคงเตือนเรื่องของอาการทางสายตาอยู่นะ แล้วก็คุณ ต้องตรวจสุขภาพบ่อยๆนะ ปีละครั้งอย่างน้อยอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณป่วยคุณจะเป็นคนที่มีอาการหนักมากๆ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่ให้ระมัดระวังคือเกี่ยวกับ ระบบย่อยอาหารต่างๆนะคะ การเจ็บป่วยในช่องท้องและลำไส้ รวมถึงการอักเสบแผลในช่องท้อง หรือว่าบาดแผลจากการคลอดบุตรได้ด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรต้อง น่าวิตกกังวลเนาะเมื่อรู้ล่วงหน้าแล้ว สามารถป้องกันและรู้แนวทางแก้ไข ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสำหรับคนเกิดปีมะเมียค่ะ